สเปนโมโหโมโหหน่อยโมโห อุ๊ย โมโหอีกเป็นโมโห เป็นโมโหก่อนเร็วๆโมโห สเปนโมโหโมโหทำไงเป็นโมโหเร็วโมโห แรงๆโมโห เป็นเป็นโมโหหน่อย เป็นโมโหเร็วโมโห โมโหทำยังไง โมโห มีเสียงด้วย โมโหอีก อ่ะไม่พาไปเซเว่นโมโหเร็วเป็นเร็ว คำถามวันนี้ไปเซเว่นปะ คำถามนี้ใครไป
มันแกล้งเหรอ
ใครไปเซเว่นบ้าง
ใช่เฟิร์นนะ
ไม่ ไปแย่งมาสิให้เปิ้ลเล่นเปิ้ลเจ็บขาไม่เห็นเนาะ หืม สงสารไหม